กรมการค้าภายในจัดงาน Village to Town นำสินค้าดีเด่นดังจากหมู่บ้านทำมาค้าขายและตลาดต้องชม รวม ยี่สิบสี่ แห่งมาจัดแสดงและจำหน่ายให้กับชาวกรุงและนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึง ห้า มิถุนายนนี้ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า พร้อมดึงธุรกิจชื่อดังมาเจรจาจับคู่ธุรกิจในงานด้วย ซึ่งคาดการณ์ว่ายอดซื้อขายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท
ครับวันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราได้มาจัดกิจกรรมขับเคลื่อนนะครับ กิจกรรมดีๆนะครับ โครงการ Village to Town นะครับหมู่บ้านทำมาค้าขายนะครับซีซั่นสามนะครับปีนี้เป็นการจัดกิจกรรมนะครับนำสินค้าจากหมู่บ้านทำมาค้าขายนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับมีทั้งหมดนะครับจาก สิบสี่ หมู่บ้านนะครับมาร่วมกันในวันนี้นะครับ แล้วก็มีตลาดต้องชมนะครับ แล้วก็มีสินค้าจากผู้ประกอบการที่เป็นเครือข่ายนะครับ ปีนี้เนี่ยครับมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด บูธนะครับที่มาร่วมจัดในงานในวันนี้นะครับ แล้วก็มีสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าหัตถกรรม สินค้าพื้นบ้านผ้าผ้าทอผ้ายกนะครับ อาหารนะครับ ซึ่งมามาจัดในในวันนี้ด้วยนะครับ ที่ลานเซ็นทรัลนะครับชั้น จี นะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ห้านะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมกันนะครับ ซึ่งโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายนั้นนะครับ ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมนะครับ ภายใต้นโยบายการส่งเสริม local economy นะครับของรัฐบาลนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ภายใต้นโยบายของกระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการ สร้าง จุดขายให้กับประเทศของเรานะครับ ก็คือซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะครับซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ เหล่านี้นะครับในปีที่ผ่านมาก็มีการขับเคลื่อนแล้วก็ขยายปีกนะครับไปยังต่างประเทศนะครับซึ่งปีนี้นะครับเราก็ตั้งเป้าหมายว่าเราจะขับเคลื่อนหมู่บ้านทำมาค้าขาย ซึ่งปีนี้เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบสอง แห่งแล้วนะครับปีนี้ก็จะเพิ่มขึ้น ห้า แห่งจากปีที่แล้วนะครับ มีอยู่ที่ สามสิบเจ็ด แห่งนะครับ ก็ทั้ง สี่สิบสอง แห่งนี้นะครับ ทางกรมการค้าภายในนะครับ โดยนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ก็จะเข้าไปดูแลนะครับ ขับเคลื่อนพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาตราสัญลักษณ์นะครับ พัฒนาเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะครับ ให้มีความโดดเด่น มีความเป็นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ ซึ่งปีนี้เองนะครับ เรามีการจัดกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่า มูลค่าที่จะมีการซื้อขายนะครับ ปีนี้เนี่ยก็ต้องไม่น้อยกว่า สามสิบ ล้านนะครับ แล้ววันนี้เองนะครับทางผู้ประกอบการนะครับได้มีการเข้ามาจับคู่นะครับไปแล้วนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ โดยมีผู้ประกอบการทั้งหมด เก้า รายนะครับ มาจับคู่กับ หมู่บ้านทำมาค้าขายทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยก็คาดว่าจะมีการจับคู่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ยอดขายในปีนี้ก็คาดว่าจะพุ่งตามเป้าหมายได้ที่ สามสิบ ล้านเป็นอย่างน้อยนะครับ โดยผู้ประกอบการที่เข้ามาซื้อขายนั้นก็มีจะมีไข่หวานบ้านซูชินะครับ กาแฟพันธ์ไทยนะครับ เวียดเจ็ตแอร์นะครับ พี สี่สิบเก้า นะครับ โรงแรมในเครือดุสิตธานีนะครับบริษัทคาโอนะครับ ซี พี แรม นะครับ พี ที Station นะครับโตเกียวมารีนนะครับซึ่งผู้ประกอบการทั้งหลายเหล่านี้นะครับก็ได้มีการเข้ามาช่วยในการสนับสนุนนะครับแล้วก็ต่อยอดนะครับแล้วให้กำลังใจกับกลุ่มเครือข่ายหมู่บ้านทำมาค้าขายนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงนี้นะครับไม่รู้จะไปไหนนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ห้านะครับมิถุนายนนะครับสาสามารถมาช้อปปิ้งได้นะครับสินค้าหลากหลายไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ผ้าทอผ้ายกนะครับอาหัตถกรรมเครื่องหักจักสานนะครับรวมทั้งอาหารต่างๆนะครับจากตลาดต้องต้องชมนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีตลาดต้องชมกว่า สองร้อย แห่งแล้วทั่วประเทศนะครับก็สามารถไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ของกรมการค้าภายในนะครับและนอกจาก สินค้าที่เป็นสินค้า หัตถกรรมเครื่องจักสานต่างๆสวยๆงามๆเหล่านี้แล้วมีอาหารด้วยและที่สำคัญครับเรามีผลไม้นะครับมะม่วงนะครับจากภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนนะครับก็มาจำหน่ายในพื้นที่นี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นมะม่วงที่เราเข้าไปเชื่อมโยงนะครับโดยตรงจากสวนนะครับมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคนะครับก็มีทั้งหมดสี่สายพันธุ์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นงาช้างแดงจิงหงนะครับแดงจักรพรรดินะครับแล้วก็ อาร์ ทู อี ทู นะครับก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งพี่น้องที่เป็นหมู่บ้านทำมาค้าขายตลาดต้องชมแล้วก็ชาวสวนผลไม้ด้วยนะครับมาในงานเดียวครบเลยนะครับแล้วปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่นะครับมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด บูธด้วยกันนะครับแล้วก็เชื่อว่า พี่น้องประชาชนนะครับที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับก็จะเป็นการให้กำลังใจนะครับมาแวะมาหามาชิมมาชมได้นะครับที่งาน Village to Town นะครับซีซั่นสามนะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ห้ามิถุนายนนี้ครับ